สวัสดีครับคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับก็ในคลิปนี้นะครับผมมี สูตรหวยนะครับมาแบ่งปันคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับก็เป็นสูตรหวยของ อาวยุทธนะครับที่เคยนำเสนอเป็นประจำนะครับตอนนี้ก็นำเสนอไปแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดนะครับ เจ็ดงวดนี้เข้ามาทั้งหมดหกงวดนะครับแต่งวดที่ไม่เข้าก็คืองวดล่าสุดนะครับสิบหกเมษายนที่ผ่านมาครับก็ในคลิปนี้นะครับจัดทำขึ้นเป็นงวดที่แปดแล้วนะครับ ก็เป็นงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพื่อที่จะนำตัวเลขและแนวทางนะครับมาแบ่งปันคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ ก็ในงวดนี้นะครับเป็นงวดที่แปดครับ งวดที่แปดครับงวดสอง พฤษภาคมหกสี่ นะครับก็เดี๋ยวขอเว้นวรรคไว้นะครับงวดนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกมาเป็นตัวไหนนะครับเพราะว่าการคำนวณสูตรหวยก็มีเข้าบ้างผิดบ้างนะครับ แล้วก็ จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางนะครับสมาชิกท่านใดดูแล้วชอบก็สามารถ ตามได้นะครับหรือว่าสมาชิกทางบ้านดูแล้วไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะครับสูตรนี้เป็นงวดที่แปดนะครับเป็นของ อาวยุทธครับ ก็ตอนนี้นะครับแอดก็นำเสนอไปแล้วทั้งหมดเจ็ดงวดนะครับอันนี้เป็นงวดที่แปดก็มารอติดตามรับชมอีก เช่นเดิมนะครับจัดทำขึ้นเป็นงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สูตรนี้นะครับสมาชิกท่านใดที่รับชมแล้วน่าจะ ทำเป็นแล้วนะครับคลิปนี้ก็มาตรวจสอบความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ สูตรหวยของอาวยุทธนะครับก็เริ่มต้นกันเลยนะครับงวดที่ผ่านมา อ่าสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ดครับ ล่างออก ห้าหก ก็เริ่มเลยนะครับสูตรแรกครับ แล้วก็ต้องใช้ หลักหน่วยครับนั่นก็คือเจ็ด เจ็ดวางเป็น แนวตั้งครับหนึ่งตัว แล้วก็ สูตรแรกครับนับไปทีละหนึ่งนะครับเจ็ดแล้วก็ตามด้วยแปดครับ ตามด้วยเก้าครับศูนย์ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกครับสูตรแรกนะครับเป็นสูตรคำนวณออกมาแล้วจะได้ตัวเลขสามหลักนะครับตอนนี้ตัวเลขที่เราคำนวณออกมาได้นั่นก็คือเก้าสองห้าครับคุณผู้ชม สรุปสูตรแรกนะครับได้มาแล้วนะครับนั่นก็คือหมายเลขเก้า สองห้าครับ ก็ต่อมานะครับสูตรสองตามมาเลยนะครับสูตรสอง แล้วก็ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับอ่าทีนี้นะครับเราจะยกมาทั้งหมดทั้งสามตัวเลยนะครับเจ็ด แปด เจ็ดยกมาวางเป็นแนวตั้งครับ แล้วก็ขอขีด เส้นกำกับนะครับก็นะครับเรายกมาวางเป็นเจ็ด แปด เจ็ดนะครับทีนี้เรานับไปทางแนวนอนนะครับ สูตรที่สองนะครับจะใช้วิธีนับเว้นวรรคหนึ่งนะครับสมมติว่าเจ็ดแล้วแปด แปดไม่เอาเราเอาเก้านะครับเก้าแล้วศูนย์ ศูนย์ไม่เอาเราเอาหนึ่งนะครับสูตรที่สองจะได้เลขออกมาสองหลักนะครับ ต่อมาครับแถวที่สอง แปดแล้วเก้าแล้วศูนย์ครับศูนย์แล้วหนึ่งแล้วสอง อ่าอันตัวที่สามก็เหมือนตัวข้างบนนะครับได้เก้า หนึ่ง ตอนนี้นะครับสูตรที่สามเราก็คำนวณออกมาเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับตัวเลขที่ได้นั้นก็คือ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง อ่าอันนี้เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับผมก็ขอเขียนเป็นเก้า หนึ่งแล้วก็ศูนย์ สองนะครับ ก็ต่อมาครับ ตามมาเลยนะครับเป็นสูตรที่สามครับ สูตรที่สามนี้ก็ จะง่ายหน่อยนะครับก็ใช้พื้นที่นิดเดียวนะครับ สูตรที่สามครับเราทำเหมือนสูตรที่หนึ่งนะครับยกเลขเจ็ดหลักหน่วยมาวางนะครับเจ็ด แล้วก็แปดครับแล้วก็เก้าแล้วก็ศูนย์ นับตามเข็มเข็มนาฬิกาเลยนะครับเจ็ดแล้วแปดแล้วเก้าแล้วศูนย์แล้วหนึ่ง แล้วสองแล้วสามแล้วสี่ ตอนนี้สูตรที่สามเราก็ทำเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขที่ เราคำนวณออกมาได้ก็มีเจ็ด หนึ่งครับ แปด สอง เก้า สามแล้วก็ ศูนย์ สี่ครับสูตรสองกับสูตรสามนี้จะได้ตัวเลขสองหลักนะครับส่วนสูตรแรก แล้วก็สูตรที่สี่จะได้ตัวเลขสามหลักนะครับ ต่อมาครับเป็นสูตรที่สี่ครับ สูตรที่สี่เราก็ จะทำเหมือนสูตรที่สองนะครับจะยกมาทั้งหมดเลยนะครับแต่วางเป็นแนวนอนครับ วางเป็นแนวนอนนั้นก็คือเจ็ด แปด เจ็ด และทีนี้นะครับสูตรนี้ก็นับตามลำดับเป็นแนวตั้งลงมานะครับจนถึงสิบลำดับ นะครับเจ็ดแล้วแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ แปดแล้วเก้าแล้วศูนย์แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็อันนี้เหมือนแถวแรกนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ ตอนนี้ทั้งสี่สูตรเราก็ คำนวณออกมาเสร็จสิ้นแล้วนะครับตัวเลขที่เราได้ในสูตรที่สี่นะครับณบรรทัดที่สี่ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เราก็จะได้หมายเลขตามนี้นะครับเราได้แถวที่สี่ต่อมาก็เป็นแถวที่เก้านะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้าแถวที่เก้าเราก็ได้ตัวเลขตามนี้ครับ ก็สำหรับการคำนวณสูตรหวยนะครับ ก็มีผิดบ้างเข้าบ้างนะครับ ถ้าผิดถูกประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็คือตามนี้นะครับสำหรับสูตรหวยอาวยุทธนะครับ ที่นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมและสมาชิกทุกๆท่านนะครับสำหรับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขเลยนะครับ ก็คุณผู้ชมดูแล้วนะครับอ่ายังสับสนสำหรับตัวเลขสี่สูตรนี้นะครับ แต่ ตัวเลขไม่รู้จะเลือกตัวไหนนะครับ แต่ก็ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นสรุปตัวเลขออกมาได้ครับ ก็มารอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าสองพฤษภาคมหกสี่ตัวเลขจะออกมา ตามนี้หรือเปล่านะครับก็สูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรสาม สูตรสี่ครับ สูตรหนึ่งนะครับเราคำนวณออกมาก็คือเก้าสองห้าครับ สูตรสองมี เก้าหนึ่งแล้วก็ ศูนย์สองครับ สูตรสามมีเจ็ดหนึ่ง แปดสอง เก้าสามแล้วก็ ศูนย์สี่ครับ ส่วนสูตรสี่นะครับได้หมายเลขสามตัวนั่นก็คือศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วก็ ห้าหกห้าครับ ช่องของ ก้อยชาแนลนะครับ นำเสนอนะครับในงวดนี้นะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางนะครับแล้วก็นำตัวเลขมาแบ่งปันคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่ยังติดตามสูตรหวยของอาวยุทธนะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่แปดแล้วนะครับ งวดที่แปดนำเสนอไปแล้ว เจ็ดงวดนะครับเข้ามาหกพลาดหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะทำขึ้นแค่เป็นแนวทางนะครับถ้าหากคุณผู้ชมดูแล้วชอบก็สามารถตามได้นะครับหรือว่า อ่าคุณผู้ชมทางบ้านดูแล้วไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะครับคลิปนี้ก็จะทำขึ้นแค่เป็นแนวทางนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ก็ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ